คือเป็นเพจของกลุ่มชื่อเพจเนี่ยคือกลุ่มอาชีวะช่วยชาตินี่แหละค่ะ ได้ออกแถลงการนะคะบอกว่าการเคลื่อนไหวของนักศึกษากลุ่มดาวดิน มีบุคคลที่เสียผลประโยชน์คอยให้การสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง เรียกร้องให้กลุ่มนักศึกษาเนี่ยหยุดการเคลื่อนไหวต่อต้านคสช.แล้วก็ระบุด้วยบอกว่าหากไม่หยุดทำลายความน่าเชื่อถือและความมั่นคงของชาติ กลุ่มนี้เนี่ย ทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันเลยนะคะบอกว่าจะออกมาแสดงพลัง สนับสนุนคสช.
อ้าวอ่านแถลงการซะหน่อย
แถลงการค่ะบอก
นี่ฉบับที่สองแล้วฉบับที่หนึ่งอยู่ไหนไม่รู้
นี่ฉบับที่สอง ไม่ไม่ไม่ได้เห็นฉบับที่หนึ่งกันนะ
<laughs> อ้าวเอาฉบับที่สองเลย
ฉบับที่สองนะคะบอกว่า กลุ่มอาชีวะช่วยชาติณราชดำเนินห้าหก จากการที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้เข้ามาบริหารประเทศทำให้ประเทศสงบขึ้นเป็นอันมาก แต่ก็มีบุคคลบางกลุ่มที่เสียผลประโยชน์ออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านการทำงานของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ โดยอยู่เบื้องหลังให้การสนับสนุนนักศึกษาบางกลุ่มวงเล็บดาวดิน ดังนั้นในนามนักศึกษาด้วยกันจึงอยากให้กลุ่มนักศึกษาดังกล่าวหยุดการกระทำหากยังมีนักศึกษาที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนออกมาทำลายความน่าเชื่อถือและความมั่นคงของชาติ ทางกลุ่มอาชีวะช่วยชาติที่ประกอบไปด้วย ศิษย์ปัจจุบันและศิษย์เก่าจะออกมาแสดงพลังเพื่อสนับสนุนการทำงานของคสช.เช่นกัน ก็เนี่ยค่ะลงนามกลุ่มอาชีวะช่วยชาติณราชดำเนิน
ตั้งข้อสังเกตอันที่หนึ่งนะ ก็คือเขาใช้คำว่าณราชดำเนินกลุ่มอาชีวะช่วยชาติณราชดำเนินห้าหก ห้าหกก็คือก็แสดงว่าเป็นกลุ่มที่ร่วมกันกับกปปส
ปีห้าหก
อ่าเมื่อปีห้าหกซึ่งพูดตรงๆว่ามาช่วยกันล้มรัฐบาล
อนุมานได้แบบนั้น ค่ะ
รอบที่แล้วเพราะฉะนั้น
ก็เรียกร้องให้การรัฐประหารนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นนี่คือความต่อเนื่องดังที่อาจารย์บอกว่า แม้มีมันเกิดความขัดแย้งรอบใหม่แต่ในรอบใหม่มันก็จะมีคนส่วนหนึ่งซึ่ง เคยร่วมในการคว่ำรัฐบาลที่แล้ว ตั้งตัวอยู่เฉยๆ
ค่ะ
พอรู้สึกอดสูแก่ใจที่จะแสดงตัวว่าสนับสนุนการทำรัฐประหารใจเนี่ยสนับสนุน เพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องออกมาแสดงพลัง นะหายเหนื่อยแต่ว่า ยังไม่กล้าออกมา
ค่ะ
แสดงตัว อายเอาว่างั้นเถอะนะกลัวว่ามันจะมี ปรากฏไปในอนาคตอะไรต่างๆเหล่านี้แต่นี่มันนี่นี่แปลว่านี่เป็นชุดของคณะบุคคล
อืม
ที่ได้ร่วมมาตั้งแต่ตอน ปีห้าหก
ค่ะ
นะปีห้าหกแล้วก็มาห้าเจ็ด
ค่ะ
นะในการที่ต้องการจัดการกับรัฐบาลที่ผ่านมา
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถามว่าอันนี้ทำให้เรารู้ทันทีว่าเขาคือใคร
ค่ะ
เขาคือใครก็เป็นกลุ่มอาชีวะที่มาร่วมกับกปปส
อืม
นะแล้วเนื้อหาล่ะ นะฮะ ทีนี้ถ้าดูเครื่องหมาย ก็ค้อนอาจจะเป็นแสดงสัญลักษณ์นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็อาจจะเป็นพระวิษณุหรืออย่างไรเพราะว่าปกติเขาจะมี
ค่ะ
อาอาชีวะช่วยชาติ อะไรนะณราชดำเนินสองห้าห้าหก
ค่ะเป็นโลโก้นะคะ
นะฮะอันนี้เป็นโลโก้ของเขาซึ่งเป็น Facebook
อืม
นะ เนื้อหา ถ้าถามว่ารู้เรื่องไหม การที่เขาระบุว่านักศึกษาบางกลุ่มวงเล็บกลุ่มดาวดิน แสดงว่าไม่รู้เพราะว่านักศึกษาที่ออกมาเนี่ยกลุ่มดาวดินเป็นส่วนหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะ
และถ้าจะว่าไปแล้วกลุ่มที่ถูกจับที่อยู่หน้าหอศิลป์อันนั้นมีทั้งธรรมศาสตร์
ค่ะ แอล ทีดี
มีทั้งเกษตร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแปลว่าไม่รู้เรื่อง คนเขียนแถลงการก็ไม่รู้เรื่องว่าใครที่ตัวเองต้องการจะโต้
อืม
ทีนี้ชื่อดาวดินมันจำง่าย
ค่ะ
ก็เลยเอาแต่ชื่อดาวดิน
ค่ะ
แต่ว่านะตอนนี้เราจะรู้เริ่มต้นอาจารย์จะแนะให้ดูว่าสองอย่างละหนึ่งที่มามาจากกลุ่มของกปปส
ค่ะ
ที่ไปเคลื่อนไหวร่วมกัน สอง นะในนี้เนี่ยยังไม่รู้เลย ว่ากลุ่มนักศึกษาที่ตัวเองมา
ต่อต้าน
ต่อต้านเนี่ยเป็นกลุ่มไหนบ้าง
ค่ะ
ก็แปลว่าในในเชิงความเข้าใจเนี่ยยังไม่เข้าใจเลยนะแล้วเขาต้องรู้ต่อไปว่าขณะนี้ไม่ใช่นักศึกษานะ
อืม
อาจารย์ออกมาสองร้อยแปดสิบเอ็ดคนมหาลัยเต็มไปหมด นะ
ค่ะท่านอาจารย์คะสมมุติสถานสมมุติเหตุการณ์ไว้ในอนาคต น้องๆเนี่ยที่โดนโดนจับกันไปเนี่ยก็ด้วยว่าฝ่าฝืนคำสั่งคสช.ในการชุมนุมกันเกินห้าคนอะไรเนี่ยนะคะแล้วก็โดนจับด้วยข้อหานี้ถ้าหากกลุ่มนี้ออกมาเกินห้าคนแล้วออกมาต่อต้าน ไม่ได้บอกว่ากฎหมายนี้ชอบธรรมนะคะแต่ถ้าจะยึดในมาตรฐานเดียวกันก็ต้องโดนด้วยไหมคะ
คืออย่างนี้ อันนี้เขาเป็นการขู่ แล้วดูเนื้อหาต่อนะ
ค่ะ
นอกจากจะมามาเข้าใจว่าเป็นกลุ่มดาวดินแล้วเนี่ย นะ อ้างว่ามาทำลายความมั่นคงของชาติ
อืม
คำถามว่าพอมาพูดทำลายความมั่นคงของชาติรู้ไหมว่าใครอยู่เบื้องหลัง
รู้เลย
อ่ะ ที่เขียนออกมาเนี่ยก็รู้เลย
ค่ะ
ว่ามันเป็นหน่วยงานความมั่นคงหรือเปล่าอาจารย์ใช้คำว่าหรือเปล่านะ
เออ หรือเปล่านะคะ
อ่าเพราะว่าภาษาเนี่ยมันจะบอก ออกมาทำลายความน่าเชื่อถือและความมั่นคงของชาติแล้วมันกงการอะไรถ้าพูดถึงความมั่นคง
ค่ะ
ยกเว้นว่าคุณเป็นพวกหน่วยงานความมั่นคง ถึงคุณถึงต้องมาพูดเรื่องความมั่นคง
ค่ะ
คือถ้าถ้ากลุ่มหน่วยงานความมั่นคงพูดนะอาจารย์ก็เข้าใจแต่กลุ่มนี้เขามาพูดถึงว่านี่ทำลายความมั่นคงเอาพวกเดียวกันสิ ใช่หรือเปล่า
ค่ะ
นะเพราะนั้น นี่เป็น กลยุทธ์ นี่เป็นกลยุทธ์นะอาจารย์จำได้ว่า พลเอกประยุทธ์ได้พูดมาก่อนว่าผมก็รู้สึกว่ามีประชาชนเขาออกมาต่อต้านแล้วนะใช่หรือเปล่านั่นหมายถึงตอนช่วงที่เขาอยู่สวนเงินมีมา มันก็มีชาวบ้านอยู่
ประมาณ ห้าหก คนค่ะ
ไม่กี่คน
อืม
นะออกมาชูป้ายสวนเงินมีมานี่อยู่ตรงนั้นมันตั้งหลายสิบปีละ
ค่ะ
เป็นพวก เอ็น จี โอ อนุรักษ์ นิยมสุดๆเลย
สุดๆเลย
นะสุดๆเลย
ค่ะ
แล้วแล้ว อันนี้จะเป็นกลยุทธ์เพราะฉะนั้นมันก็คือหนังม้วนเก่า หนังม้วนเก่าก็คือพอสิบสี่แต่ว่าเขารีบทำเร็ว สิบสี่ตุลาเนี่ย ตอนก่อตัวเนี่ยกลุ่มนักศึกษาและนักศึกษาอาชีวะเนี่ยเขาจะมาทำตัวเป็นหน่วยฟันเฟือง
อืม
ทีนี้พวกกลุ่มความมั่นคงเนี่ยไม่รู้มั่นคงของใคร นะเป็นความมั่นคงของจอมพลถนอมหรือของใครก็ไม่รู้ในตอนนั้นนะทั้งในจอมพลถนอมก็ตอนหลังก็ไปแล้วเนี่ย เขาก็มองเห็นว่านักศึกษาซึ่งออกมาทำตัวเป็นคล้ายๆกาด คือสมัยสมัยก่อนสมัยนี้เรามีกาด
ค่ะ
ที่เป็นประชาชน
ค่ะ
สมัยนั้นก็อาชีวะก็ทำตัวเป็นกาดเขาเรียกตัวเขาเองเป็นพวกหน่วยฟันเฟือง
อืม
เพราะนั้นกลุ่มอาชีวะเขาก็จะมามาดูแลรถแกนนำตอนนั้นก็เป็นผู้นำนักศึกษา
ค่ะ
เช่นรถของคุณเสกสรร
อืม
นะรถของอสมบัติธำรงธัญวงศ์อะไรต่างๆเหล่านี้
อืม
แล้วเขาก็มองว่าพวกนี้เป็นพวกแบบบ้าบิ่นกล้าตาย
อืม
ดังนั้นหน่วยงานความมั่นคงก็เลย ไปแยกสลาย
อืม
ไปแยกสลายเอาอาชีวะเนี่ยออก
อืม
นะคือโดยธรรมชาติเนี่ย ในกลุ่มนักศึกษาเขาก็ขัดแย้งกันคือกลุ่มสมบัติธำรงธัญวงศ์กับธีรยุทธ์เนี่ยกลุ่มหนึ่งเสกสรรกลุ่มหนึ่งนะ แล้วทะเลาะกัน นะทะเลาะกัน แต่ว่ากลุ่มนักศึกษาเนี่ยก็กลุ่มอาชีวะเนี่ยก็ถูกยุยงด้วยว่า โอ๊ยพวกนี้คล้ายๆเหมือนเสื้อแดงอ่ะ พวกนี้รวย
อืม
พวกผู้นำนักศึกษารวยได้เงินได้ทองอาชีวะไม่ได้อะไรเลย
อืม
นะ นี่นั่นขนาดไม่ใช่พรรคการเมืองนะเพราะฉะนั้นถ้ามาอยู่ทางนี้เเรามีให้
อืมค่ะ อืม
เรามีเงินเดือนเรามีเบี้ยเลี้ยงมีอะไรแล้วขออภัยอาจารย์ไม่ต้องการซ้ำเติมนะ กระทิงแดงเนี่ยที่ขึ้นที่ ที่ถูกจับแล้วก็ติดคุกอยู่นะฮะอันนั้นก็คือหัวหน้าของกระทิงแดงก็คือจบออกมาจบไม่จบไม่รู้แต่ได้ทำงาน และได้ยศเลย นะได้ยศนะเพราะนั้นก็นี่คือหน่วยงานเพราะนั้นอาจารย์ก็อยากจะขอเตือนมาว่า ท่านอย่าคิดว่าท่านรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อยู่ข้างเดียว ชาติของท่านคืออะไร ชาติของเราก็คือทั้งประเทศและประชาชน ชาติของเราไม่ใช่ผู้นำชาติของเราไม่ใช่คุณทักษิณชินวัตร
อืม
แล้วชาติของท่านคืออะไร
ค่ะ
นะ ท่านแยกสลายนะเอา เอากลุ่มของพวกอาชีวะออกมา แล้วถามว่าที่เวลามาพูดอาจารย์ปื้อว่าพวกเราได้ค่าจ้าง แต่ตอนนี้อาจารย์แว่วๆมาว่าพวกแกนนำเราบางคนเนี่ยถ้าตามประชาชนไปขณะนี้เขาพยายามจะไปจัดเวทีปรองดอง จะจ่ายให้หกร้อยบาท ที่เป็นมวลชนนะหกร้อยแปลว่าเท่าหนึ่งเท่าตัวเลยกับค่าแรงประมาณอย่างนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในทางปฏิบัติเนี่ย มันคือหนังม้วนเก่า กลยุทธ์เก่าถูกนำออกมาเพื่อจะสกัดไม่ให้มีการรวมตัว
ค่ะ
แล้วกลยุทธ์นี้ที่มันทำก็คือเอาม็อบชนม็อบ
อืม
ประชาชนชนประชาชน
อืม
เอาอาชีวะมาชนนักศึกษาคือเรื่องเก่าแล้วเนี่ยที่ทำให้ประเทศชาติพังพินาศคุณทำเพื่ออะไรนี่ไม่ใช่ความมั่นคงละ
ค่ะ นี่แหละ
นี่เป็นตัวทำลายความมั่นคงของชาติถ้าคุณให้ประชาชนมาทะเลาะกับประชาชนด้วยกัน
ค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ พยายามจะมีการเขียนโครงเรื่องเริ่มต้นเรื่องให้คล้ายๆกับหนังเรื่องเก่าค่ะ แต่หากจะยังคงดำเนินกันต่อไปแบบนี้อยู่ ก็ต้องจับตาดูกันต่อนะคะ ว่าตลอดทั้งเรื่องจนกระทั่งไปถึงตอนจบ มันจะเหมือนหนังเรื่องเก่าที่เคยฉายมาแล้ว หรือไม่นั่นเองค่ะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์เป็นอย่างสูงค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ ดิฉันนิชนันท์แจ่มดวงค่ะ ท่านอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์และทีมงานรายการลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ